สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เช้านี้บ่าวโชคมาต่อน้ำครับ พื้นที่หนึ่งไร่นี่ครับ ก็จะเฮ็ดเป็นแถวแบบนี้ครับ อันนี้ก็ต้นแค่ครับต้นแค่เงาเลยครับพี่น้อง นี่ครับต้นมะขามเทศ ครับสำหรับระบบน้ำก็ต้องวางแผนดีๆครับ การติดตั้งท่อเมนนะครับน้ำหลักนี่ก็สำคัญครับ การต่อน้ำนะครับต้องแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับท่อน้ำหลักนี่ต้องเอาไว้ตรงกลางจังซี่ครับเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ต้องเอาไว้กลางไร่ได้ครับแล้วก็ ต่อสปริงเกอร์ไปซ้ายกับขวานะครับ นะครับมื้อนี้ก็จะเป็นงานของบ่าวโชคครับก็สิบ่รอหรอกครับพี่น้องบ่รอแดดนะครับ แดดก็สิเฮ็ดไปแล้วครับ กะว่า เมื่อยเฮาก็เศร้านะครับ เพราะว่าถ้าเฮาสิมาทากะ ตอนแรกก็ฮ้อนคือกันครับหาโมงแรงนี่ก็ฮ้อนอุณหภูมิสูงคือกัน อันนี้ครับตัวนี้ก็เดี๋ยวบ่าวโชคก็สิต่อมาอีกนะครับเนี่ยต่อมาอีก ครับปั๊มก็อยู่พุ่นครับพี่น้องก็สังเกตว่าสิมีเสาสูงๆสองต้นนะครับ ที่เป็นท่อ พี วี ซี ใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือเป็น แอร์เวย์นะครับเพิ่มแรงดันนะครับ นี่ครับท่อเมนบ่าวโชคครับ อันนี้ก็เดี๋ยวสิแยกไปผ่ากลางไร่ครับแล้วก็ ต่อสปริงเกอร์ซ้ายขวาครับ อ่ามันน้ำมันจัง น้ำมันจังสิท่อกันนะครับ ซ้ายขวามันก็จะได้ท่อกันครับ อันนี้ครับพี่น้อง ครับระบบน้ำก็บ่ธรรมดาครับคือ ผมว่ามันต้องลงทุนหลายคือกันนะครับ แต่ผมซื้อเนี่ยก็หาหกพันแล้วครับสำหรับแค่ระบบน้ำนะครับ อันนี้ครับบ่าวโชคก็ ก็ว่างทัวไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวครับพี่น้องกินข้าวเช้าแล้วก็เดี๋ยวสิมาลุยต่อครับ นี่ครับแล้วก็ต่อว่าวต่อว่าวแล้วก็แยกซ้ายแยกขวานะครับนี่ครับ ก็สิต่อประมาณนี้ครับพี่น้องก็เดี๋ยวมาเบิ่ง ตอนที่แล้วนะครับ ก็สิเป็นจังไดครับสำหรับ ผักหวานป่าหนึ่งไร่ครับอีกสี่มือหามือครับบ่าวโชคก็สิปลูกแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องสวัสดีครับ